เก้า ความลับทอง ของชีวิตการแต่งงาน สำหรับผู้ที่แต่งงานแล้ว หรือกำลังเตรียมที่จะแต่งงานเร็วๆนี้ หนึ่ง ทุกคนที่เราจะใช้ชีวิตแต่งงานด้วยล้วนมีความอ่อนแอ ดอกกุหลาบทุกดอกยังมีหนามของมันเอง หากเราให้ความสำคัญกับจุดอ่อนของคู่สมรสมากเกินไป เราจะไม่สามารถดึงจุดแข็งของเขาหรือเธอออกมาได้ดีที่สุด สอง ทุกคนมีด้านของชีวิตที่เคยมืดมน ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นจงหลีกเลี่ยงการขุดคุยอดีตของอีกฝ่าย สิ่งที่สำคัญคือชีวิตปัจจุบันของคู่ครองของเรา พยายามให้อภัยและลืมทุกสิ่ง เพราะอดีตไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ดังนั้นจงโฟกัสที่ปัจจุบันและมุ่งสู่อนาคต สาม ชีวิตการแต่งงานย่อมมีความท้าทายของมันเอง การแต่งงานไม่ใช่เตียงที่โรยไปด้วยดอกกุหลาบ และรักแท้ก็พิสูจน์ได้ในยามยาก ดังนั้นแล้วเราต้องอดทนและต่อสู้เพื่อชีวิตแต่งงานที่ราบรื่น เพื่อให้พร้อมสู่การตัดสินใจที่จะอยู่กับคู่สมรสในอนาคต สี่ ชีวิตการแต่งงานของแต่ละคนนั้น ย่อมมีความสำเร็จที่ต่างกันออกไป อย่าเปรียบเทียบการแต่งงานของเรากับใคร เพราะเราต่างไม่มีวันเท่าเทียมกัน บางคนอาจเดินนำหน้าและบางคนอาจอยู่ข้างหลังอีกไกล ทั้งนี้เพื่อหลีกเลี่ยงความเครียดจากการแต่งงาน จงอดทนทำงานหนักและให้เวลากับชีวิตแต่งงานอย่างเต็มที่ เพื่อความฝันสำหรับชีวิตหลังแต่งงานที่จะเป็นจริง ห้า ชีวิตการแต่งงานคือการประกาศสงคราม เมื่อเราแต่งงานเราต้องประกาศสงครามกับศัตรูตัวฉกาจของชีวิตการแต่งงาน ไม่ว่าจะเป็นความขี้เกียจการละเลยการละหมาด การไม่ให้อภัยการนอกใจ การมีอิทธิพลของบุคคลที่สาม ความตระหนี่ความดื้อรั้นการขาดความรัก ความหยาบคายความนอยของภรรยา ความเกียจคร้านการหย่าและอีกมากมาย ฉะนั้นเราควรพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อรักษาชีวิตการแต่งงานของเราให้ดีที่สุด หก ไม่มีชีวิตการแต่งงานที่สมบูรณ์แบบ ชีวิตแต่งงานก็เหมือนรถที่มีน้ำมันเกียร์กระปุกเกียร์ และหากชิ้นส่วนแต่ละอย่างไม่ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม รถอาจจะเบรกลงที่ใดที่หนึ่งตามถนน และทำให้ผู้อยู่ในรถเกิดอุบัติเหตุและเสี่ยงต่อชีวิตได้ ดังนั้นแล้วเราไม่ควรละเลยชีวิตของการแต่งงาน เจ็ด ชีวิตการแต่งงานคือความเสี่ยง เราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังการแต่งงาน เนื่องจากสถานการณ์อาจเปลี่ยนไป ดังนั้นให้เว้นช่องว่างไว้สำหรับการปรับตัว การตั้งครรภ์อาจเกิดหรือไม่เกิดขึ้นในอีกสี่ปีข้างหน้า คุณอาจแต่งงานกับเธอเพราะเธอผอมแต่เธอก็อ้วนขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากมีลูกหรือสามีเราอาจตกงานเป็นเวลาหลายปี หรือเราต้องรับผิดชอบสถานะทางการเงินของครอบครัวจนกว่าสามีจะได้งานใหม่ อย่างไรก็ดีแต่เมื่อมีอัลเลาะห์อยู่เคียงข้างเราแล้ว เราจะยิ้มได้ในที่สุด แปด ชีวิตการแต่งงานไม่ใช่เพียงสัญญาชั่วคราว แต่เป็นสัญญาถาวร การแต่งงานต้องการความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ ความรักคือกาวที่ทำให้คู่รักผูกพันกัน การหย่าร้างเริ่มต้นที่จิตใจอย่าคิดหย่า อย่าคุกคามคู่สมรสของเราด้วยการหย่าร้าง เพราะอัลเลาะห์ทรงเกลียดการหย่าร้าง เก้า ทุกชีวิตการแต่งงานมีราคาที่ต้องจ่าย การแต่งงานก็เหมือนบัญชีธนาคาร เป็นเงินที่เราฝากเข้าบัญชีธนาคารของเรา ซึ่งเราสามารถถอนออกได้ ถ้าเราไม่ฝากความรักความสงบสุขและการดูแลเอาใจใส่การแต่งงานของเรา แสดงว่าเราไม่ใช่ผู้ที่เหมาะสมในบ้านที่ควรเต็มไปด้วยความสุข เพราะไม่สามารถรักได้หากปราศจากการให้และการเสียสละ เนื้อหาบทความเพจนาเดียมีเรื่องจะเล่า อันฮัมดุลิลละ หวังว่าเราจะนำข้อคิดข้อเตือนใจเหล่านี้มาใช้ในชีวิตการแต่งงาน อินชาอัลเลาะห์